งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
เมื่อถึงวันเกษียณเวียนมาถึง เหมือนระฆังดั่งตรึงจิตใจฉัน ครูเคยสอนเด็กน้อยทุกคืนวัน สร้างเส้นทางอนันต์ให้เติบโต คุณครูพัชรินทร์ กุลกิติโกวิท ครูชำนาญการพิเศษ คติการทำงาน หากเราทำอย่างเต็มที่ เต็มกำลัง ผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร เราก็จะไม่รู้สึกเสียดายภายหลัง ครูศรีสวัสดิ์ อินตะทา ครูชำนาญการพิเศษ คติการทำงาน กำลังใจจากไหนก็ไม่เท่ากำลังใจจากตนเอง ครูเข็มจอมขวัญทิพย์ปัญญา ครูชำนาญการ คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะ ครูพัชรินทร์กุลกิติโกวิทนะคะ หรือว่าครูอ้อยนะคะ ครูเริ่มรับราชการตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2530 ค่ะ ถ้านับจากเวลานั้นมาจนถึงเวลานี้ก็เป็นเวลา 37 ปีแล้วนะคะ จากจุดเริ่มต้นอาชีพครู ณ วันที่ 16 ธันวาคม 2530 เป็นวันที่ครูเริ่มบรรจุรับราชการที่โรงเรียนบ้านคลองชะอุ่น อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี มาจนถึงปัจจุบันนี้เป็นปีที่สิ้นสุดการรับราชการ คือปีพ.ศ.
2567 ณ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นเวลารวมทั้งหมด 37 ปี นับเป็นการเดินทางที่แสนยาวไกล จากภาคใต้สู่ภาคเหนือ ครูได้รับประสบการณ์ที่หลากหลาย มีทั้งความสุข ความทุกข์ คละเคล้ากันไป ตามธรรมชาติของชีวิต แต่หนึ่งในความรู้สึกนั้นก็คือความภาคภูมิใจในความเป็นครูตลอดระยะเวลาอันยาวนานนั้น ครูย้ายมารับราชการที่บ้านเกิดจังหวัดเชียงใหม่ ณ โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งแห่งนี้ ในปีพ.ศ. 2537 ซึ่งเป็นปีแรกที่โรงเรียนนี้เริ่มเปิดขยายโอกาสในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครูจึงได้รับมอบหมายให้สอนชั้นม.1 ตั้งแต่นั้นมา จากรุ่นแรกมาจนถึงปัจจุบัน รวมแล้วน่าจะเป็น 28 รุ่น สอนตั้งแต่รุ่นพ่อแม่จนถึงรุ่นลูก เกือบได้สอนรุ่นหลานแล้วค่ะ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานนั้น สิ่งที่ครูยึดมั่นเป็นแนวทางมาตลอดก็คือ ความรักความเมตตาต่อลูกศิษย์ และปรัชญาในการทำงานของครูคือทำอะไรก็ได้ แต่ต้องมีความตั้งใจให้ดีที่สุด แม้ผลออกมาอาจจะไม่ได้ดังหวัง ก็จะไม่เสียใจ ในเมื่อเราได้ตั้งใจทำอย่างเต็มที่แล้ว สิ่งที่ครูคิดว่าเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจของครู ก็คือการได้ผลักดันนักเรียนของครูเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการในแต่ละครั้ง ในวิชาที่ครูรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทยหรืองานอาชีพ ถ้านักเรียนมีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันดังกล่าวในแต่ละระดับ ครูยอมรับว่าเหนื่อยมากในการฝึกซ้อม แต่ผลลัพธ์ก็ทำให้ครูมีความรู้สึกภาคภูมิใจ ที่นักเรียนของครูสามารถเข้ารอบไปสู่ระดับภาค น่าจะประมาณสัก2 ครั้งถ้าจำไม่ผิด และท้ายสุดของความภูมิใจของครูก็คือ นักเรียนชั้นที่ครูสอน ก็คือชั้นม.3 มีผลคะแนนในวิชาภาษาไทยในการสอบโปรเน็ตได้ลำดับที่ 1 ของสพปชม.2 ในปีการศึกษา 2565 และมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ แต่เหนือสุดของความภาคภูมิใจในอาชีพครู ก็คือการได้เจอลูกศิษย์เข้ามาทักทาย บอกเล่าความสำเร็จของตนเอง ให้ครูฟังอย่างมีความสุข นี่คือสุดยอดของความรู้สึกของความเป็นครูแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางศรีสวัสดิ์ อินตทา เริ่มรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านแม่สะแมง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม 2531 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านทุ่งโป่ง ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ค่ะเริ่มแรกบรรจุเมื่อปี 2531 ที่โรงเรียนบ้านแม่สะแมง <coughs> อำเภอแม่ละน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ จากโรงเรียนบ้านแม่สะแมงก็ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านหัวลา หัวลาก็คืออยู่อำเภอแม่ลาน้อยแต่ว่าไม่ทุรกันดารนะคะ โรงเรียนครั้งแรกนี่คือต้องเดินทางด้วยทางเท้าค่ะ เป็นเวลาประมาณ 5 ชั่วโมงครั้งแรกที่โรงเรียนที่ไปบรรจุนะคะ ย้ายมาโรงเรียนที่2นี่คือดีขึ้นหน่อยค่ะ คือไม่ได้เดินเท้าแล้วค่ะ แต่ใช้มอเตอร์ไซค์ไป จากโรงเรียนบ้านหัวลาได้สอบโอนย้ายเข้าของจังหวัดเชียงใหม่ได้นะคะ คือโอนย้ายมาทั้งเงินเดือนและก็อายุรับราชการนะคะ มาอยู่ที่เชียงใหม่นี่โรงเรียนบ้านแม่ตะล่าเหนือ จากโรงเรียนบ้านแม่ตะล่าเหนือนะคะ ก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนบ้านต่อเรืออำเภอแม่แจ่มค่ะ เนื่องจากว่าตอนนั้นนี่ได้ท้องลูกนะคะ คือไม่สามารถที่จะอยู่บนดอยได้ค่ะ ก็เลยย้ายลงมาในพื้นราบใกล้อำเภอค่ะ คืออำเภอโรงเรียนบ้านต่อเรืออำเภอแม่แจ่มนะคะ คืออยู่ใกล้ๆอำเภอค่ะ ทีนี้คู่สมรสได้สอบได้นายทหารนะคะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องย้ายติดตามคู่สมรสไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ไปอยู่ประจวบคีรีขันธ์ก็คือ2โรงเรียนค่ะ ครั้งแรกคือโรงเรียนบ้านหนองยิงหมี อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบนะคะ และโรงเรียนที่2ก็คือโรงเรียนบ้านปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เหมือนกันค่ะ อยู่2โรงเรียนนะคะ ที่ประจวบคีรีขันธ์ อยู่ได้ประมาณ2ปี คู่สมรสก็ได้ย้ายเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ คือค่ายรบพิเศษ5หรือว่าค่ายขุนเนนนะคะ ก็ได้ย้ายติดตามคู่สมรสมาที่ไปช่วยราชการก่อนนะคะ ช่วยราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านสลวงนอกนะคะ ได้ช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านสลวงนอกได้1ปี แล้วมีคำสั่งย้ายมาให้ช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งปัจจุบันนี้นะคะ คือครั้งแรกมาช่วยราชการก่อนค่ะ ช่วยราชการได้ประมาณ 5-6 ปีนะคะ ก็มีคำสั่งย้ายให้ตัดช่วยราชการที่ไหนให้ตัดตำแหน่งลงที่โรงเรียนนั้นเลย ก็เลยได้อยู่โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ รวมระยะเวลาที่รับราชการอยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งนี่ก็คือ 20 ปีพอดีเลยค่ะ
ทุ่มเทกายและใจด้วยแรง แห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูเข็มจอมขวัญทิพย์ปัญญา เกิดวันที่ 28 มีนา 2507 ค่ะ เกิดที่จังหวัดน่าน การศึกษาระดับประถมโรงเรียนบ้านบุญเรือง ระดับมัธยมโรงเรียนสาจังหวัดน่าน ระดับปริญญาตรีจบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ บรรจุที่โรงเรียนบ้านใบหนา สาขานาเกียน สปอ.อมก๋อย สปจ.เชียงใหม่ ค่ะ แล้วก็ตำแหน่งอยู่โรงเรียนวัดป่าตันมาช่วยราชการโรงเรียนบ้านทุ่งโป่ง สอบบรรจุเป็นครูที่โรงเรียนบ้านใบหนา สาขานาเกียน สปอ.อมก๋อย สปจ.เชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ อยู่ ประทับใจคืออยู่โรงเรียนบ้านนาเกียนนะคะ ทางก็ยังลำบาก รถติดลม รถต้องสปอ.ไปส่งค่ะ ก็ขึ้น 20 วัน ลงพัก 10 วัน ทำงาน 20 วัน พัก 10 วัน ลงมาค่ะ แล้วก็ตำแหน่งที่โรงเรียน แล้วก็ย้ายติดตามสามีค่ะ สามีเป็นตำรวจ ย้ายติดตามเชียงใหม่น่าน น่านเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ตั้งรกรากอยู่ บ้านสันโป่ง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนวัดป่าตันค่ะ มาช่วยราชการที่ โรงเรียนบ้านทุ่งโป่ง
สร้างผู้ให้ โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิ ต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต